สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ คุณได้ เจ็ด คทาส่วนเขาได้ The Star นะคะ วันนี้ก็อาจจะมีภาระเยอะนะคะ หรือว่ามีงานที่ยากๆเข้ามาทำให้คุณจะต้องออกแรงนะคะ ใช้สมาธิกับงานแล้วก็หมดเวลาไปกับงานเยอะหน่อยเอเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักนะคะ หรือว่าถ้าคู่ไหนที่ความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่นนี่ก็อาจจะหมายถึงการที่คุณเนี่ยจะต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในชีวิตคู่นะคะ แฟนคุณได้ The Star ก็ดีนะคะ ทุกอย่างกำลังไปได้สวยสำหรับชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน แล้วก็ชื่อเสียงนะคะ ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับออนไลน์อะไรเงี้ยก็จะมีชื่อเสียงไปที่รู้จักมากขึ้นด้วย ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มองว่าถ้ามีปัญหากันก็อยู่ในช่วงเวลาที่ฮิวใจกันอยู่นะคะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ มีไพ่ Let go แล้วก็ give your relationship a chance สำหรับคู่ไหนที่ทะเลาะกันนะคะ ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกมีการให้อภัยกันแล้วนะคะ มีการให้โอกาสกันนะ คนโสดสนิทนะคะอาอาจจะได้เจอนะคะกับคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ แต่คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเลยที่จะเอาชนะใจเขานะคะ